ทุกคนอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฝันที่คุณตั้งใจ ก็ขอให้คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณฝันที่คุณหวังไว้ เพราะการที่เรารู้สึกว่าทำอะไรแล้วสมองจะยุ่งยาก คือสัญญาณบอกว่าสมองต้องทำงานเพิ่มขึ้นหลายขั้นตอนเพื่อทำสิ่งนั้น หมายความว่าหากเราลงมือทำสิ่งที่ซับซ้อนจะได้ใช้รหัสสมองที่ปกติไม่ค่อยได้ใช้ และทำให้รหัสสมองส่วนนั้นพัฒนาขึ้น ดังนั้นยิ่งเป็นเรื่องที่ปกติเราไม่ได้ทำมากเท่าไหร่ เมื่อมีโอกาสก็ยิ่งควรลองทำเท่านั้น เช่น ลองเสนอตัวเป็นคนจัดงานเลี้ยงของบริษัท ลองไปเที่ยวเองโดยไม่ไปกับทัวร์ หรือถ้ามีคนขอให้เป็นพิธีกร หรือไปคุยในงานเลี้ยงก็อย่าปฏิเสธ หากมีทางที่ยากกับทางที่ง่าย ให้ลองไปทำที่ยากดู หากมีทางที่ได้เจอผู้คนใหม่ๆ หลายคนกับได้เจอแค่ไม่กี่คน หลายคนเลือกที่จะเจอกับคนไม่กี่คน เพราะชอบความสบาย ให้ลองไปทางที่ได้เจอผู้คนใหม่ๆ หลายหลายคน อย่าไปในทางที่สบาย ลองไปทางที่ต้องใช้เวลาเยอะๆดู ในชีวิตประจำวันเมื่อมีเรื่องที่ลังเลว่าจะทำดีหรือไม่ทำดี ให้ลองทำดูก่อนจนเป็นนิสัย เมื่อทำเช่นนั้นจะเจอสิ่งที่มีคุณค่าที่เราไม่คาดคิด ซึ่งสิ่งนั้นอาจเป็นสิ่งที่เราทำให้เราก้าวไปข้างหน้าก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเจอสิ่งใหม่และเติบโตในสิ่งนั้นๆก็ได้